เดี๋ยวพี่จะไปเข้ากล้องด้วยนะ
ครับโอเคครับ
ขออีกนิดนึงอีก2 ก้าว
29ตรงนี้นะ
โอเคนั่นแหละสวยแล้ว
มาไปนะมาอยู่ไป ประมาณ
3 2เดี๋ยวพี่ไปเข้ากล้องนะ
ไป
ครับผม
โอเค อ่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะตอนนี้เสือพาไปอยู่กับ
ครับผม อสูรฟ้านะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนครับอสูรฟ้าชื่ออสูรฟ้าแต่ว่าช่องชื่อเปลี่ยนชื่อไปเป็นเท่มงคลฟ้านะครับผม
อสูรฟ้า เท่มงคลฟ้านะฮะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่เป็นเท่มงคลฟ้าแล้ว
ครับ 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 ครับเผื่อที่อนาคตจะได้แบบรับงานเพราะว่าผมจะป้อนผลงานเพลงไปเรื่อยๆในช่องครับผม
อ๋อ นะก็เป็นเจ้าของเพลง
วอนปู่ปริจิตร
วอนปู่ปาริจิตนะที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะ
ครับผม ครับใช่ครับปีที่แล้วนี่ตอนปล่อยนะผมปล่อยงานที่
ครับ
ปล่อยก็คือปล่อยเพลงวอนปู่ปริจิตรนี้ปล่อยเพลงนี่คือตอนที่
ใจยืนตรงนี้ มายืนตรงนี้คนจะได้ไม่เดิน
งานบวงสรวงของปู่พอดีนะครับผมปล่อยเพลง
ปีนี้มีเพลงใหม่
มีเพลงใหม่ครับผมให้ปู่เพราะว่า ตั้งสัจจะให้กับปู่แล้ว2เพลงก็คือว่าถ้าเราผิดสัจจะกับปู่ไม่ได้
ครับ
<laughs> มัน ก็คือว่าเราตั้งสัจจะอธิษฐานไว้แล้วว่าจะ
ครับ
แต่งเพลงให้กับองค์ปู่นะครับก็คือว่า
ครับ
ไม่ต้องการดังนะไม่ได้ว่าต้องการที่ว่าจะมาแบบว่าจะมาดังจากปู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็คือว่าเราทำได้ในสถานนี้ณตรงนี้แล้วก็เราก็เลยทำให้ปู่
ครับ
ครับเพราะว่าปู่ตอนนั้นมีมารมาจนผมก็เลยแต่งเพลงวอนปู่บริจิตรเพื่อที่จะพิชิตมาร
เป็นเพลงที่เพราะมากๆนะนะครับ
ครับผม อันนี้คือ ครับผมขอบคุณมาก
เพลงใหม่
แล้วเพลงที่สอง
แล้ว
ก็เพราะ
เพลงที่สอง
ก็เป็นเพลงแรกเป็นจังหวะช้า
เป็นจังหวะช้า
ใช่ครับผมเพลงที่สองเป็นจังหวะเร็วนะครับเต้นได้ฟ้อนได้ครับผม
เร็วเร็ว ม่วนม่วนฟอนฟอนเซิงเซิง
ครับผม ฟ้อนได้ผสมผสานกันนะครับ
เพราะมาก
ภาษากัน
ระหว่างไทยกรุงเทพกับไทยอีสานเพราะผมเป็นคนอีสานนะครับผม
ครับ
<laughs> ออนซอน
ชื่อเพลง
พรปู่ปริจิตรนะครับผม
ออนซอน
พรปู่ปาริจิตเป็นภาคสองนะครับภาคสองก็คือภาคสองที่ต่อจากภาคแรกก็คือว่า
พรปู่ปาริจิตนะฮะ
มันเป็นเรื่องราวต่อเนื่องนะครับก็คือว่าเราได้รับพรดีๆจากองค์ปู่ปาริจิตที่ทำให้เพลงวอนปู่ปาริจิตเนี่ยโด่งดังนะครับผม
ครับ
แล้วนะครับผมแล้วก็เข้าไปอยู่ถึงจิตใจของหลายๆคนนะครับ FC ลุงป้าแล้วก็รวมถึง ลูกหลานหลวงปู่ นะครับผมก็เลย แต่งเพลงที่สองนี้เพื่อการขอบคุณนะครับเป็นการฉลองพูดง่ายๆเป็นเพลงวันที่เพลงที่สองนี่คือเป็นการฉลอง
ครับ
นะครับผม
คำว่าออนซอนแปลว่า
ออนซอนก็เป็นว่า ก็แบบ
สนุกสนาน
ไม่ใช่ออนซอนนี่คือเป็นแปลว่า
มวนหลายเด้อยัง
สนุกมาก
ไม่ใช่
ประมาณ
ออนซอนนี่ก็คือว่า
ไม่ใช่เหรอ
หักแห้งมักแห้ง
แบบ ปลื้มใจอ่ะออนซอนอ่ะปลื้มใจเห็นผู้หญิงเห็น
อ๋อ
หักแห้งรักมากนะนะ
โอ้ย ออนซอนเห็นแล้วโอ้ปูคืองามแท้อ่ะสินะ
ปลื้มใจประทับใจ
ปลื้มประทับใจโอ้
ใช่
อ๋
ใช่
ประทับใจ
ออนซอนนะครับออนซอน
อครับออนซอนนะฮะ
ก็คือปลื้มใจประทับใจประมาณนี้นะครับผม
แล้วก็ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับเมื่อวานเพลงเมื่อวาน
เมื่อวานปล่อยวันแรกนะฮะ
เกือบหมื่นแล้วเกือบ
ไปหาฟังได้นะ
วันที่ 9แต่ไม่ได้ตั้งใจให้ปล่อยวันที่9ตอนแรกอ่ะตั้งใจจะปล่อยก่อนเพราะว่าจะได้ให้มีการนั้นแต่ว่า
ครับ
เสร็จ วันที่9 ก็เลยวันที่9แล้วก็
ครับ
9:09 นปล่อยไปแล้วครับเมื่อวาน
โอเค
ฝากไปคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆนะครับผมแล้วก็ พูดได้ไหมแชร์พูดได้เนาะ
ได้
อ๋อแชร์ครับแชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมเพราะว่าแชร์และกระจาย
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์
ใช่ครับแชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมเพราะว่าจะเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็ให้คนที่เขาลูกหลานของปู่ได้รับฟังเพลงนี้นะครับผมเพราะว่าเราก็ตั้งใจแต่งขึ้นมานะครับไม่ต้องการดังนะครับแต่ต้องการที่ว่าจะส่งเสริมบารมีองค์ปู่แล้วก็เราเป็นลูกหลานของปู่เราทำอะไรเพื่อปู่ได้เราก็ทำครับผมแค่
ครับ
ใช่
นี้ครับผม
แล้ว นะฮะในฐานะ
ครับผม
เสือพาไปนะเป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลนะช่องหนึ่งนะ
ครับ ครับ
ในวันนี้ก็ขอให้เพลงของ นะเท่ชื่ออะไรนะ
ครับผมเท่มงคลฟ้า
เท่มงคลฟ้าเพลงที่สอง
อ๋อเดี๋ยวลืมบอกไปนะครับเท่นี่คือชื่อผมชื่อเล่นจริงๆครับผมแล้วก็มงคล
ชื่อเล่นจริงๆ
ก็คือชื่อจริงผมแล้วก็ฟ้านี่ก็คืออาสูรฟ้า
โอเค ครับผม
มาจากเดียวกันก็คือเท่มงคลฟ้าครับผม
เท่มงคลฟ้านะฮะขอให้ยอดวิว100,000ภายในเดือนธันวาคมนี้
ครับผม โอ้ยสาธุสาธุครับสาธุครับผมสาธุครับผม
นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ เท่มงคลฟ้า
ขอพึ่งบาร ก็ต้องขอพึ่งบารมีองค์ปู่ให้ช่วยอีกรอบ <laughs>
ครับ จริงๆแล้วถ้า search หาอสูรฟ้าก็ขึ้น
ก็ขึ้นหมดครับผมเพราะว่ามัน
คือชื่อเดิม
ชื่อเดิมมันก็จะขึ้นวอดปู่บริจิตขึ้นมาเลย
ครับผม
อสูรฟ้า
ครับ
แล้วก็วอดปู่บริจิตนี้นะครับก็ขอบอกไว้ว่ามีการ cover นะครับก็คือพี่บ่าวนุนะครับหลานลุงพลก็ cover ไปแล้วนะครับผมแล้วก็น้องแก้มไม้ทองคำก็ cover ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนี้ก็ป้าแตนเนาะ
ครับ ป้าแตน
ป้าแตนโอ้ยขนลุกเลยนะป้าแตนแกร้องนี่แกเข้าถึงเพลงนะ
อัดแน่น
ไม่ใช่ไม่ที่หนักแน่นี้คือเข้าถึงเพลงนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเพลงเนี้ยเราแต่งเนี่ย ครับผม ครับผม ครับครับผมครับได้เลยครับมาได้ครับผมครับผม ครับโอเคก็ป้าแตนเนี่ยร้องที่ป้าแตนเขาเข้าใจเรื่องว่าต้องแข็งเข้มแข็งแข็งแรงนี่ถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าเพลงนี้แต่งมาเพื่อที่จะ ครับให้บารมีองค์ปู่สูงขึ้น ก็คือหมู่มารผจญหลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิจิตมวลมารภัยรีสังเกตดูว่ามวลมารก็คือมารที่เยอะเยอะมากไม่ใช่หมู่มารธรรมดานะอันนี้แต่ว่าแต่ช่วงหลังก็คืออาจจะเป็นเราจะติดคำว่าหมู่มารแต่ว่าในเพลงผมคือว่าใส่เป็นมวลมารก็คือมวลที่มารที่ว่ามารทั้งหมดอ่ะ นะครับก็คือองค์ปู่ปาริจิตพิชิตประมาณนี้นะครับเนื้อหาเพลงนะครับแก่นของเขาแล้วก็เพลงนี้ไม่ได้ร้องแบบอ่อนหวานนะครับแต่อาจจะอ่อนหวานไปตามดนตรีเสียงเพลงเอง เพลงนี้ป้าแตนคิดถึงแล้วครับที่ว่าร้องแบบร้องเข้มแข็งนะครับผมถูกต้องแล้วเพราะว่าต้องสู้เพราะว่าเป็นสู้เพลงนี้สู้ครับผม
โอเค
ร้องเพลงใหม่ให้เสือฟังหน่อยร้องเพลงใหม่
เพลงใหม่
อ๋อเพลงใหม่ละ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวฟังเพลงใหม่หน่อย
เอาฟังเพลงใหม่
สักท่อนสองท่อนนะเพลงใหม่ของนะอสูรฟ้าหรือ
เอา ครับผม
ไม่ไม่เขาจะร้องสดๆเลยเขา
ว่าเท่ มงคลฟ้า
ร้องสดเลยใช่ไหม
ร้องเพอมากร้องสดเลย
เอาร้องตรง
ก็ร้องสดอยู่แล้ว
ร้องสดเลย
อ่ะ
ครับผม
สักหน่อยสักหน่อย
สักหน่อยนะครับผม เห็นยังเห็นพอดียัง
อีกนิดนึง
ขยับนิดนึงโอเค
โอเค
โอเคนะ5 4 3 2ครับผม องค์ปู่ปาริจิตนาคาลูกตั้งใจมากราบไหว้ขอพรมาอำเภอวานอนสกลนครทุ่งนาลุงพล ผู้คนทั่วทิศทั่วแดนมากมายหลายแสนกราบไหว้ขอปู่ องค์ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกเรียนรู้สู้กับปัญหา ลูกมาแล้วนะปู่จ๋าแฟนจ๋าแฟนจ๋ามาฟังเสียงแคนแตรนแลนแตรนแลนแตรนลุงพลป้าแตนมนเสียงแคนยาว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 ก้องเป็นคำร้องทำนององค์ปู่องค์ปู่องค์ปู่ปู่ปาริจิตทรงอยู่ให้ลูกโด่งดังปู่ลูกมาแล้วนะ มาตามสัจจาที่ให้ไว้กับปู่ สิมาเต้นมาฟ้อนให้ปู่ดู สิมาเล่นมาร้องให้ปู่ฟัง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 เป็นบุญทุกครั้งได้พึ่งบารมีเป็นบุญอีหลีที่ได้มาขอพรเป็นบุญอีหลี ที่ได้มาขอ พร ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อยากฟังฉบับเต็มก็ไปฟังได้นะครับออนซอนพรปู่ปริจิตรครับ
ครับผมนะฮะ ไปหาฟังใน YouTube ได้แล้วนะฮะ
ครับผม จ้ะ
เสียงจริงตัวจริงนะคะร้องเพลงเพราะด้วยนะคะโอเคค่ะ
โอเคนะครับ ครับผม ตอนนี้ดูกันกี่คนครับเนี่ย
คนดูตั้ง 100กว่านะช่องอสูรฟ้าคนดูตั้ง 160
เอาแล้ว 10 นะโอเคครับผม
คุณผู้ชมนะนี่ก็คือเพลงใหม่นะฮะจาก
ครับ
อสูรฟ้าชื่อเดิมหรือชื่อใหม่เท่มงคลฟ้านะฮะ
มงคลฟ้าครับผม ครับ
ออนซอน
พรปู่ปาริจิต
พรปู่ปาริจิตนะฮะไปหาฟังนะกดไลค์กดแชร์กันนะฮะ
ครับผม ครับคอมเมนต์กันใต้คลิปเยอะๆนะครับผม
ว่าฟังแล้วรู้สึกยังไง
ครับผม <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับผม
นะไปคอมเมนต์ได้นะฮะ
ก็พอไปวัดไปวาได้ไหมครับ <laughs>
สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะบรรยากาศล่าสุดตอน
ครับผม โอเคครับผม
โอเคค่ะลูกอ่ะจับกล้องเดี๋ยวแม่จะหมุนให้
นี้นะฮะ จาก โรงทานนะฮะผมนะโอ้โห
ครับ
คนเยอะมากเลยนะฮะ
โอเคครับ
แน่นขนาดแล้วนะคนหลายพันนะมารวมกันอยู่ที่
ก็คอมเมนต์ไม่เสียงนะครับขอโทษด้วยนะครับขออภัยนะครับที่
ทุ่งนาลุงพลแห่งนี้นะครับผม
เรียกว่า
หลายเป็นพันเลยนะคะไม่เกี่ยวกับนางรำก็เลยพันแล้วนะคะเฉพาะนางรำก็880แล้วนะคะแล้วไอ้แขกผู้มีเกียรติก็มาในงานอีกหลายร้อยคนนะคะ ไม่ต่ำกว่า200-300นะคะที่มานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ